สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายแพรจะมาเฮ็ดน้ำพริกเผา เอ่อ เฮ็ดน้ำพริกเผาไว้ให้ลูกให้หลาน ให้ปู่ให้ย่าได้กินเนาะค่ะ ก่อนสิกลับไปเฮ็ดงาน วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆบ่ซับซ้อนอิหยังพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดเป็นก็มาเบิ่งคลิปวิดีโอของยายแพรเด้อค่ะเด้อ เพื่อที่จะเออเอาไปเฮ็ดไว้ให้กินเนาะค่ะเนาะ น้ำพริกเผานี่เก็บไว้ได้โดนพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นเราเตรียมกระเทียมค่ะเพื่อนๆ กระเทียมแล้วก็หอมแดง มื้อนี้ยายแพรใช้หอมแขกเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กระเทียมจีนค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาเจียว เจียวหมูก่อนค่ะพี่น้อง เจียวมันหมู นี่ หมูสามชั้นยายแพรจะเลาะเอาช่วงมันมันค่ะ แล้วก็เศษมันซื้อมาจากตลาดเทิดไทยหมู่บ้านนี่ค่ะ กิโลละหนึ่งร้อยพี่น้อง เขาสิมาเจียวเอาไอ้เจียวน้ำมันค่ะพี่น้อง น้ำมันหมูนี่เวลาผัดพริกมันจะหอมพี่น้องจ๋า แล้วเขาก็จะได้ส่วนของกากหมู ส่วนของกากหมู ใส่กับพริกเผาน้ำค่ะ มาเจียวกากหมูกันจ้าเพื่อนๆ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ เจียวแบบว่าให้มันมันออกเนาะค่ะเพื่อนๆ ถือว่ามันหมูน่ะค่ะ สิมันส่วนใดก็ช่างค่ะ เราสามารถเอามาเจียวได้ แล้วก็เอามาเฮ็ดน้ำพริกค่ะ น้ำมันเนี่ยเอามาเฮ็ดน้ำพริก มันสิเฮ็ดให้หอมค่ะ หอมกว่าน้ำมันพืชเด้อเพื่อนๆ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญที่สุดก็คือกะปิจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ยายแพรจะใส่กะปิ แล้วก็สิเอามาย่างไฟจ้ะ ห่อกับใบตองเด้อเพื่อนๆ อ่า เฮ็ดให้แบนๆค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่บ่ต้องการย่าง หรือว่าบ่สะดวกในการย่างก็ได้คือเก่าค่ะเพื่อนๆ บ่ต้องย่างก็แซ่บคือเก่าค่ะ แต่ว่ายายแพรแบบแบบว่ามีเตาถ่านเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิย่างก่อน มันสิเฮ็ดให้น้ำพริกเรามีความหอมค่ะ <coughs> เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ อืม ทีนี้เราจะมาคั่วกระเทียมเด้อค่ะเด้อ เอากระเทียมมาคั่วกับ อ่า กระทะหรือว่าเตาถ่านเนาะค่ะเนาะ เพิ่มความหอมของน้ำพริกไปอีกจ้ะ เพื่อนๆที่บ่สะดวกคั่วหรือสิเจียวไปเลย แล้วก็ผัดน้ำพริกไปเลยก็ได้จ้ะ พอยายแพรจะเอาไอ้กระเทียมเนี่ยไปคั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยจะสุกยากกว่าหัวหอมเนาะค่ะ มันหมู มันหมูที่เราเจียวไว้รอบแรกจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราจะพักไว้แบบนี้ล่ะค่ะ แช่น้ำมันไว้ เราก็จะไปเจียวอีก เจียวต่ออีกรอบนึงค่ะ เพื่อที่จะให้ได้แคบหมูจ้าเพื่อนๆ เอ่อ เจียว เจียวแคบหมูเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ ค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราสิเอาน้ำมัน น้ำมันจากการเจียวหมูมาใส่กระทะเด้อเพื่อนๆ ทีนี้ นี่ล่ะค่ะ นี่ตั้งเตาแล้วเด้อเพื่อนๆ ตั้งเตาแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเอาหัวหอมแล้วก็กระเทียมค่ะ ที่เราปั่นไว้ปั่นหยาบค่ะ เอามาลง มื้อนี้ยายแพรเฮ็ดหัวหอมนี่หนึ่งกิโล กระเทียมครึ่งกิโลค่ะ จะแบ่งครึ่งเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ กระทะมันน้อยพี่น้อง ยายแพรจะ จะผัดสองกระทะค่ะ แล้วก็จะเอาไปเทใส่หม้อไว้ให้ปู่ให้ย่า ไว้ให้แม่ย่าเนี่ยเพิ่นกรอกใส่กระปุกเนาะค่ะ ไว้ถ้ากินในช่วงที่ว่า เอ่อ เอ่อ บางทีเนี่ยบ่หากับข้าวบ่ได้ เราก็สิได้น้ำพริกเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ เจียวกระเทียมเจียวหอมให้หอมไปสักพักหนึ่ง ทีนี้จะตามด้วยกะปิจ้ะเพื่อนๆ กะปิที่เราย่างไฟหอมมาแล้วนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ เอาไปผัด บี้บี้บี้ให้กะปิละลายเด้อเพื่อนๆ นี่ล่ะค่ะ นี่ นี่ยายที่ยายแพรกำลังเฮ็ดอยู่เนี่ยค่ะเพื่อนๆ บี้ให้แบบว่ากะปิมันแตกนะคะเพื่อนๆ กะปิแตกแล้วก็คือใส่พริกผงค่ะเพื่อนๆ พริกขั่ว พริกผงบ้านเรานี่ล่ะค่ะ แต่แนะนำเด้อ ยาย ยายแพรแนะนำว่าถ้าเป็นพริกชี้ฟ้า หรือว่าพริกเผ็ดน่ะค่ะเพื่อนๆ อย่าใส่หลาย มันสิเฮ็ดให้น้ำพริกเราเผ็ด เผ็ดจนเกินไปค่ะ ให้เอาพริกหยวกเพื่อนๆ พริกหยวกเม็ดใหญ่ๆน่ะค่ะ เอามาคั่วแล้วก็มาปั่น ใส่พริกหยวกนี่จะแซ่บมากๆเลยค่ะ เพราะว่าความเผ็ดของมันเนี่ยจะกลมกล่อม บ่เผ็ดพินลิ้นนะพี่น้อง ถ้าพริกชี้ฟ้ามันจะเผ็ดหลายจนเกินไปนะคะ เราเอาพริกผงลงไปแล้วเราจะผัดค่ะเพื่อนๆ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัด ถ้าเกิดกระทะมันแห้งเกินไปเราก็อาจสิเติมแบบว่าน้ำ น้ำเปล่า น้ำเปล่าที่สะอาดลงไปก็ได้ค่ะ หรือว่าน้ำปลา ให้มันมีน้ำจักหน่อยนะคะ แล้วก็ผัดต่อไปเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆเนาะ อืม ผัดไปเรื่อยๆ คือว่าตอนนี้นะยายแพรใส่กะปิไปแล้วเนาะค่ะ ใส่กะปิ สิตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะเพื่อนๆ น้ำตาลปี๊บ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บมันสิเฮ็ดให้หอม ถ้าเกิดว่าอยากตัดรส เราตัดรสด้วยน้ำตาลทรายก็ได้จ้ะเพื่อนๆ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายไปจักหน่อย มันสิเฮ็ดให้น้ำพริกเรานี่แบบ โอ้โห แซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า เออ น้ำตาลปี๊บนี่เราผัดผัดผัดไปนี่ ให้น้ำตาลละลายเด้อเพื่อนๆ ให้น้ำตาลละลาย อืม นะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อรู้สึกว่าน้ำพริกมันแห้งจนเกินไป เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่า <laughs> ยายแพรนี่ใช้เตาที่ว่ามันมีถ่านที่แรงค่ะเพื่อนๆ บ่แบบบ่มีเวลาที่จะเอาถ่านออกเนาะค่ะเนาะ อ่อนบ่ได้มันบ่คือแก๊สเนาะค่ะ เติมความเค็มเข้าไปค่ะ คือเกลือ กะปิก็คือเค็มอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ แต่นี่ยายแพรจะเติมรสไปจากให้มันเข้มข้นขึ้นก็คือเกลือค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำพริกหม้อใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆ ตามสูตรนี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ ผู้ใดอยากเฮ็ดน้ำพริกเผาแซ่บๆ เอาไว้ถ้าคลุกข้าวร้อนๆกินเนาะค่ะ เอาตามนี้เลยค่ะ ตามที่ว่ายายแพรเฮ็ดอยู่นี่ล่ะค่ะ แล้วก็อาจสิไปดัดแปลงนิดหน่อย เพื่อความแซ่บ เพื่อความกลมกล่อม แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ กระทะนี่ก็คือมีหัวหอมกระเทียม แล้วก็กะปิ แล้วก็น้ำตาลปี๊บจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือเนาะค่ะเนาะ อืม ความนัวความหยังก็คือเราเติมผง ผงนัวเข้าไปค่ะ คือผงชูรสเนาะค่ะเนาะ เออ บ่ ผู้ใดบ่มักผงชูรสก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะเด้อ น้ำพริกเผา เฮ็ดได้หลายรูปแบบค่ะ โอ้ นวลเข้ากันแล้วค่ะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า อืม มาเด้อพี่น้อง น้ำพริกเผาแซ่บๆ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ